สวัสดีครับผมพี่น้องทุกท่านนะครับพบกับอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีอีกแล้วนะครับผม นะครับ จากต้นไม้นะครับที่ขึ้นอยู่ริมตลิ่งนะที่ผมไปขุดมานะครับตอนนี้ก็ทำการ นำเอามา <coughs> ชำนะครับพักฟื้น นะครับไว้ในกระมัง นะครับกระมังสีดำ นะครับความกว้างก็ประมาณ18 นิ้วนะครับ18 นิ้วโดยประมาณนะครับ ก็วิธีการของผมก็คือ นะครับใส่ตุ้มเข้าไป นะครับแล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวสับ นะครับอัดแน่นเข้าไปในนี้แล้วก็ใช้ ผ้ามุ้งไนล่อนสีเขียวเนี่ยนะครับพัน รัดปิดล้อมเข้าไว้เพื่อป้องกัน ขุยมะพร้าวนะครับ กระจัดกระจายหลุดล่อนในระหว่างที่เรารดน้ำนะครับ ทีนี้ นะครับมาว่ากันด้วยเรื่อง ที่ผมเคยบอกไว้ว่าต้นไม้ต้นนี้นะครับผมยังไม่รู้จักชื่อเขา นะครับในระหว่างที่ ค้นหาข้อมูลนะครับตอนนี้ผมก็เลยทำการ ริดใบนะครับเอาออกไป 3/4 นะครับ 3/4 ของความยาวของใบก็เหลือไว้นิดหน่อย นะครับก็อย่างที่ว่าก็คือลดการคายน้ำ ก็เหลือกิ่งเขาไว้3กิ่ง นะครับนี่กิ่งที่1นะครับอันนี้กิ่งที่2นะครับอันนี้ อีกกิ่งหนึ่งด้านปลายกิ่งที่3จะรอลุ้นในอนาคตนะครับที่ตัดไว้ตรงนี้ นะครับจะมี กิ่งน้องแตกตาออกมาอีก ห <coughs> รือไม่ นะครับส่วนที่ว่า ข้อมูลนะที่ผม บอกว่าจะไปค้นหาว่า ไม้ชนิดนี้นะครับมันคือ ไม้ชื่ออะไร นะครับจากที่ เคยให้ดูใบ นะครับ ใบเขาก็ประมาณนี้ นะครับผมตัดออกไป2 วัน นะครับ2 วัน ก็เริ่มเหี่ยวแล้ว2 วันก็เริ่มเหี่ยว ใบเขาจะทรง รูปหอก นะครับ ผลการค้นหานะครับปรากฏว่า ข้อมูลที่ได้มาก็คือไม้ต้นนี้เขามีชื่อว่า ต้นมะนาวผีครับพี่น้อง ผมก็เพิ่งได้ยินผมก็เพิ่งรู้จักนี่แหละ ตอนแรกนะครับ ถาม คนในครอบครัวคนที่อยู่ในพื้นที่ นะครับ เขาบอกว่า ชื่อมะนาวสี นะครับชื่อมะนาวสี มะนาวสีนี่เป็นชื่อเรียกของท้องถิ่นหรือเปล่า ก็เลยเข้าไปค้นหาข้อมูลใน Google ดูนะครับ ค้นหามะนาวสีไม่มี นะครับ พออีก ที่หนึ่งข้อมูลมันเด้งดึงขึ้นมานะครับ บอกมะนาวผี คืออะไรเนาะมะนาวผี ก็เลยกดเข้าไปดูข้อมูลค้นหาข้อมูลดู โอ้ ปรากฏว่าใช่ครับ คือ ผมสังเกตจากรูปร่างลักษณะใบเขาเหมือนกันเป๊ะเลย นะครับ ก็เลย ได้ไม้ต้นนี้มาชื่อแปลกๆ ออกจะน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงนะครับ นั่นคือต้นมะนาวผี นะครับ มะนาวผี เดี๋ยวอนาคตต่อไป โอ้ มะนาวผีต้นนี้ของผมจะเป็นยังไงเนาะ นะครับ จัดทรงเอ็นเอ็นเอียงๆไว้แบบนี้ แล้วก็ต้องบอกว่า ไม่เคยที่จะเล่นไม้ป่าประเภทขุดมาอย่างนี้ซะด้วยสิ ก็ต้องบอกว่า รอลุ้นกันในลำดับต่อไปแล้วกันเนาะพี่น้องทุกท่าน แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยผมกลับมา ต่างจังหวัด นะครับ ก็ได้มีโอกาสมา ค้นหาของเก่านะฮะ <laughs> ที่เก็บไว้นานแล้วนะครับ ก็เอามาดัดแปลง modify นิดหน่อย นะครับ มันก็คือ สิ่งนี้ครับ มันคือขาตั้งกล้อง นะฮะ เป็น3ขาปรับระดับได้3ระดับ นะครับ เป็นของเก่าที่ผมซื้อมา จาก ร้านขายของเก่านานหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ เอามาใช้งาน นะครับ เดิมทีเนี่ยผม เอาไว้ตั้งไอ้เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ นะครับ ก็มาดัดแปลง นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ บริเวณตรงจุดนี้ครับ เอาไว้เป็นที่จับโทรศัพท์มาหมุนปรับล็อกได้ นะครับ ก็ตรงนี้เป็น เรื่องราวของ modify ไอ้จุดนี้ก็สามารถนี่เอียงมาอย่างนี้ได้อีก นะฮะ ก็ได้หลายระดับปิดล็อก นะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นในเรื่องของยืดขึ้นลง นี่ครับ ประมาณนี้ยืดขึ้นลง นะครับ สมมุติว่าได้ระดับตรงนี้แล้วก็ล็อกตรงนี้ นะหมุนแกนล็อกปุ๊บเข้าไป นะครับ ถ้าไม่ล็อกก็คลายออกนะครับ จะค่อยๆลดลง นะครับ ค่อยๆลดลงเอง ลดลงไปแล้วปื๊ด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 หมุนไปช่วยหมุนปุ๊บ ล็อกไป นะครับล็อกเป็นที่เรียบร้อยไอ้ตรงนี้ก็ เป็นมือจับนะครับมีกดขึ้นกดลงได้นะปรับระดับนะครับ ก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัว ตั้ง <coughs> เครื่องถ่ายวิดีโอสมัยก่อนนั่นแหละ นะก็สามารถหมุนได้360องศาเลยทีเดียว นะหมุนได้360องศา ปรับระดับไป อะไรประมาณนี้ นะก็ถือว่าเอาของเก่ามาเล่นเผื่อมีโอกาสได้ใช้งานเขา นะครับตอนนั้นผมซื้อมานะครับขาชุดนี้เนี่ย ผมซื้อมา500นะครับเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับซื้อมา500บาท จากร้านขายของเก่า นะครับส่วนไอ้ตัวนี้ผมก็ใช้เหล็กนะครับมันหายไปแล้วใช้เหล็กดัดแปลงขึ้นมา แล้วก็มาเชื่อมต่อ นะครับเชื่อมต่อเหล็กแกนแล้วนี้ตัวยึด จับโทรศัพท์ซื้อมา90บาท นะครับก็ได้อุปกรณ์มาประมาณนี้ นะครับ นะ ก็จบไปนะครับได้เรื่องได้ราวได้งัดของเก่าออกมาเล่นนะครับสำหรับอุกฤษนี้ ก็ท้ายนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมรับฟังแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ นะครับแบ่งปันถ่ายทอดซึ่งกันและกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับไม้ในกระถางต้นนี้ที่ รอดูการเจริญเติบโตรอดหรือร่วงในภายหน้านะครับเขาคือมะนาวผี ท้ายนี้ก็ต้องเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม